อุ้ยดีใจแรงมาก
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา react ซอน react เนาะ
<laughs> react ซ้อน react ปิ่นภักดิ์ใช่ไหม
อืมเราจะมาดู
trailer ล่าสุด ทุกคนอยากจะบอกว่า ปิ่นภักดิ์ใกล้จะ on อย่างเป็นทางการแล้ว
พรุ่งนี้แล้วทุกคนจะได้ดูแล้ว
เออวันที่สี่สิงหานี้เองนะคะทุกคนเป็น Official Trailer ที่เออพี่ฟรีนกับน้องเบกกี้อ่ะ
อืม มา react
มาดูมา react
เราก็จะดูไปพร้อมกันกับ่
เราก็จะมา อา
สองสาว
โอ๊ยตื่นเต้นมากเลยทุกคน
หม่อมหญิงเหรอหรืออะไรนะ
เอ่อสองสาวอะไรนะหม่อมหม่อมหญิงอนินโอ้ยท่านหญิงอนิน
เออ
อืมอุ้ยถูกไหมท่านหญิงอนินกับ
เออกับหญิงปิ่นอะ
คุณหญิงปิ่น
เออคุณหญิงปิ่น
นี่ฉันแต่งให้เลยนะทุกคน
เออมันยากอ่ะ
หม่อมหญิงหม่อมหญิงกับท่านหญิง
เนี่ยมันยากตรงเนี้ย
อุ้ยตายแล้วทุกคน
เรา
สมองเนาะคนเรามันอายุก็เยอะแล้วอะ
แต่สามสิบแล้วมั้ง
โอ้โห
โอเคค่ะเราไปดูกันเลย
เราไปดูกันเลย
เลย
เลย
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแต่งหน้าฉ่ำลูกสาว
วันนี้เราจะมา reaction Official Trailer ของปิ่นภักดิ์ค่ะ Yes เออวางนี่ก็ได้ น่าจะได้ยิน
โอ้ย
อันนี้คือถ่ายในไหนลูก
คิดถึงมากคิดถึงฟรีนเบค
ถือดีกว่า
อ่า
มาก
ถือดีกว่า มามามาอ่ะ ไปเริ่ม
อันนี้เป็น
เพลงเพราะ
ให้หญิงแล้ว เป็นตายร้ายดีอย่างไร หญิงก็ไม่มีทางถอดแหวนวงนี้ออกจากนิ้วหญิงเด็ดขาด
อู้ฉันยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
อืม
โอ้สวยนะ
อืมหากความรักของอ้นเป็นไปไม่ได้
ก็อันใหม่
อ่ะ
ความรักของท่านหญิงกับคุณปิ่นก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน
ไป
อืม
เริ่มละเริ่มละ
ความเจ้าชู้ค่ะ
อย่างไรเสียท่านหญิงอนินก็ต้องมีคู่หมาย
อืม
หญิงปิ่นเองก็ต้องมีคู่หมายเช่นกัน
อืม
มีคู่หมาย
อนินจะไม่มั่นหมายกับใครทั้งนั้น
ชอบมีคู่หมาย งง
ขอให้คุณปิ่นเชื่อใจ
สมัยก่อนเป็นอะไรไม่รู้ถามเขาก่อนไหม
จะไม่มีอะไรมาพรากคุณปิ่นไปจากอนินได้เด็ดขาด
โอ
หายใจ้เข้าแรง
อุ้ยเลี้ยงมากแก
อ๋อซีนนี้
ยังไม่อ้า
วายพี่ชายใหญ่เห็น
โอ้
หญิงต้องแต่งงานกับคุณชายเกื้อเกียรติ
จริงเหรอ
อ๋อซีนนี้ปวดหัวเกิน
หากจะมีใครสักคนที่คู่ควรกับคุณปิ่น
จริง
ซีนนี้ก็ปวดหัวปวดหัวหมดเลย
คนนั้นย่อมเป็นอนิน หาใช่คุณเกื้อไม่
อืม อ่ะ แม่ช็อกเลย
ว้า
เออแต่แล้วอันนี้แม่นินเหรอ
อย่าเสียสละตัวคุณเอง ไม่ว่าอย่างไรเสีย
อืม
อืม
หญิงก็จะแต่งก กับคุณเกื้อ
อืม
อุ้ยแรงมากโดนปฏิเสธสุดๆทฤษฎีสีชมพูก็โดนปฏิเสธแบบนี้แหละลูกสาวสงสารเนาะ
กล้ำกลืนสุดๆเนาะ คุณปิ่น ไปเลยอนินเกล
การที่ลูกพบคนที่ลูกรัก
อืม
ไปร้องไห้ข้างนอก
เกลแล้วมานั่งร้องไห้เหรอ
ในแดด
ไม่ได้รัก
อ๋อ
ไม่ฉะนั้น ก็อย่าได้หวังว่าตลอดชีวิตนี้ ลูกจะแต่งงานกับใครให้เสียเวลาเลย
โอ
ดีมาก
my god
ลูกสาวเลิศมาก
หญิงคิดถึงอนินเหลือเกิน
อุ้ย ละครเวทีมากเลยอะ
ยังกอดตุ๊กตาอยู่เลย
เออมันมีความแบบ
คุณปิ่น อาจจะจัดงานหมั้นและงานแต่งงานของหญิงปิ่นกับชายเกื้อให้เร็วที่สุด หญิงนั้นพ่ายแพ้ต่อบุรุษเพศทุกคนบนโลกใบนี้
เออมันเป็นอะไรวะ แบบสมมติว่าเขารู้ความจริงอย่างเงี้ยชอบแบบมาบังคับให้แต่งงานกับคนนู้นคนนี้เนาะไป
ความเป็นจริงคือ
เหตุใดคุณปิ่นถึงเปิดความรักอนินเช่นนี้
เออ
อ
อืมื
มใครมาทำลูกสาวฉันนะ
อืม
ได้ดวงใจของคุณปิ่นแล้วอย่างไรหรอคะ
เจอ
ในเมื่อสุดท้าย คุณปิ่นก็ไปอยู่ข้างกายคนอื่น อาฝากหญิงปิ่นด้วยนะ
อื
เราประชันปิ่นเงิน
ม
ด้วยปรารถนาให้กลับมาเคียงคู่กับปิ่นทอง
โอ้ย
อย่างที่เคยอยู่เคียงคู่กัน
อืม อุ้ยแกเหมือนซีนนั้นเลย
โอ้
เหมือนซีนที่ม่อนไปอันนั้นอะก่อนที่จะแต่งงานอะ
ส่วนคุณเกื้อนั้น เราคงบอกได้เพียงว่า
ถ่ายพรีเวดดิ้งอะ
อ๋อ
อุ้ยแกมันเหมือนภาพแบบเก่าๆเนาะ อุ้ยอะไรอะ
จงเจียมตน
<gasps>
เราก็เป็นคนเหมือนกันกับคุณหญิง
แรงมาก
มีเลือดเนื้อ มีหัวใจ
อืม ร้องไห้อีกแล้ว
เจ็บปวดไม่ต่างจากคุณปิ่น ได้โปรดอย่าเจ็บปวด
ร้องไห้อีกไหม
อื
เพราะหญิงเลยนะคะ
อืม
อืม
มแกมันดราม่าดราม่าสุดๆเลยอ่ะ
อันนี้เคยสัญญากับหญิงว่าอันนี้จะไม่จากหญิงไปไหนอีก
อืมร้องไห้อีกอันนี้ก็ร้องไห้อันนี้ก็
อันนี้ไม่ไปได้หรือ
พี่ฟินเป็นอะไร
ร้องไห้
เพราะนับจากนี้
อืม
เราไม่อยากเห็นหน้าคุณปิ่น
เจ้าน้ำตาเวอร์เหรอ
แม้สักวินาทีเดียว
มันเสียใจไงอุ้ย
โอ้
อื
เออมันมัน
ม
Happy ending
<laughs> จบไม่มี ending
ตัวโยกแล้วค่ะ happy ending
โอ้ยตายตายต
อ๋อ
ทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสิบห้าทางช่อง
าย
Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม เริ่มตอนแรก สี่สิงหาคมนี้
และสดใสเวอร์ ดูมาทั้งหมด
โหขมมาก
โอ
ขม้ปีเลย
ยตายตาย
คือ official trailer
ค่ะ
โอ
ที่
เขาจะมีอีกปะหมดแล้วใช่ปะ
้ย
น่าจะหมดละน่าจะ on แล้วใช่
เราก็จะ on แล้วใช่ปะ อ๋อ
เขาหวานกันตอนไหนอะทีเนี้ย
มันก็เป็นเส้นเรื่องที่
อืม
ก็ก็ก็ขมอยู่ประมาณนึงแต่ว่าก็ก็ก็ใส่เส้นเรื่องมาเยอะขึ้นให้เห็นว่าเออทำไมความสัมพันธ์เป็นยังไงอะไรอย่าง
เออ ดูหน้านักแสดงเนาะ
อืม
อ่
เงี้ยก็
ก็เหมือน teaser แรกที่ปล่อยมาก็โอเค
า
teaser สองก็หวาน teaser สามก็ trailer official trailer ก็
อืม ครบครบรส
เออตาย
ใช
ครบรสมันครบ่รสจริงๆก็อยากอยากให้ทุกคนมารอดูกันวันที่สี่
ตายตายตาย
ใช่
ใช่ก็เจอกันตอนแรกนะคะแล้วก็
อ่ะกี่ทุ่มนะ
มาดูกันว่าปิ่นภักดิ์จะ
เป็นยังไงบ้างเส้นเรื่อง
ใช่ไต่ระดับยังไง
อืม
จะเป็นยังไงใช่ค่ะฝากด้วยนะคะ
บ้าง ได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะเจอกันวันที่สี่สิงหานะคะ Workpoint ค่ะ บ๊ายบายค่ะไป
สี่ทุ่มเท่าไหร่นะ
สี่ทุ่มสิบห้าป่ะ
อ๋อสี่ทุ่มสิบห้า อ่าโอเคจบแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นฟรีนเบคอะ
โอเค
มาเชิญชวน ปิ่นภักดิ์นั่นเอง ใกล้จะถึงแล้ววันที่สี่
เชิญชวนปิ่นภัก
<laughs> เชิญชวน
เอ่
อ่า ให้มาดูเนาะ
อ ปิ่นภักดิ์จะมาวันพรุ่งนี้
ปิ่นภักดิ์วัน อ๋อ วันพรุ่งนี้เหรอว้าว
พรุ่งนี้แล้ว
จะถึงแล้วตามแล้ว ใครนอนดึกก็เชิญชวนนะคะ Workpoint สี่ทุ่มสิบห้า
อืมย้อนหลังได้ที่
โอ้โห
YouTube Idol
trailer ดราม่า
Factory
<laughs> อยู่อย่างเงี้ย เมื่อกี้แบบฮะ อะไรอย่างเงี้ยมัน แบบใส่ใส่ใส่แบบ อุ๊ย ลูกสาวฉันเสียใจอีกแล้วเบกกี้อ่ะ
อืม
มีเรื่องไหน
แต่เป็นการเสียใจที่เลิศค่ะ
อ๋อ ได้ด่าเนาะเมื่อกี้ฉันจะ
อืมได้แบบ
ฉันจะดูนะเธอใครเป็นคนทำให้ลูกฉันได้พลัดพราก
จง อะไรนะ จงเจียมตนค่ะ
รอบที่แล้ว
เลิศ
รอบที่แล้วก็ด่าเกลิกฉ่ำ
หรอ หมายถึงเราอ๋อหมายถึงเรา
เราอ่ะ หมายถึงเราอ่ะ เราเราด่าเกลิก
อันนี้เกลือค่ะ
อันนี้ อ๋อ นี่ชื่อเกลือเหรอ
เกลือค่ะ
ยีเกลือ ไม่เจอ
<laughs>
<laughs> จงเจียมตนเมื่อกี้
โอ้ย เออแรงมากอ่ะไม่เคยเห็นเบคมุมเนี้ย
อุ้ยด่ามา อืม ไม่เคย อ่า ทุกคนมันจะแตกต่างจากทฤษฎีสีชมพูก็คือผลงานน้องอ่ะ ผลผลงานน้องที่แล้วอ่ะ อ่า แสดงเป็นม่อนอาจจะมีความสดใส เบกกี้ก็จะเล่นเป็น เป็นทัศนคติดีเด็กที่สดใส
อืม เออ
ในบริษัทเนี่ย ก็จะเป็นรอยยิ้มของคุณสามใช่ไหม
อืม
พอทีเนี้ย พอทีนี้เรื่องเนี้ยเมื่อกี้เขาปล่อย trailer ที่สามแล้วใช่ไหม ที่น้องบอกอ่ะ
อืม
อ่า trailer ที่สามก็จะมีเส้นเรื่องที่มีดราม่าเพิ่มขึ้นว่า เอ้ยทำยังไงเขาถึงไม่ได้รักกัน
อืมก็คือคุณปิ่น
อ่า แล้วทีนี้อีกอีกมุม
โดนจับแต่ง
อีกมุมนึงใน ในเรื่องของการแสดงอ่ะของเบกกี้อ่ะ เมื่อกี้ก็คือเห็นแบบ ไม่ใช่ม่อนแหละ
<laughs> ไม่ใช่ม่อน
เริ่มเริ่มเริ่มแบบว่าด่าแล้ว
เออเป็นอนินและ
<laughs> เริ่มด่าแบบ อ่า คำศัพท์แล้ว เออ เป็นเป็น
อืม
เป็นหม่อมหญิงอันดินที่มีแบบ ผู้สูงศักดิ์เนาะ
อืม
ยศ ยศจะเยอะ เอ้ย ยศจะสูงกว่าพี่ฟีนใช่ไหม
อืม
อ่า คุณปิ่นนะเนาะ คุณปิ่นก็ เมื่อกี้ก็คุณปิ่นก็จะโดนจับแต่งงานอีกแล้วจ้ะ ฉันเหนื่อยมากกับอ่าละครที่แบบ
อืม เรื่องที่แล้วก็โดนจับแต่ง
ละครที่แบบว่า <coughs> เห็นเขารักกันแล้วแกอยากว่ารีบแต่งงานให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> เป็นอะไรอ่ะ แก แกมาอยู่กับสองคนเขาหล่อแบบว่าการใช้ชีวิตสองคนนั้นน่ะ คุณมาอยู่กับเขาหล่อทำไมคุณถึงแบบว่าจับปูใส่กระด้งอะไรอย่างนั้นนะเนาะ อ๋อ ต้องเข้าใจว่าเป็นสมัยก่อนเนาะ
อืม
เขาพี่พี่บอกว่าสองพันห้าร้อยใช่ปะ กี่ปีที่แล้วอ่ะ
อืมสอง
มันกี่ปีที่แล้วอ่ะ
พศสองพันห้าร้อยผ่านมา
หกสิบ หกสิบเจ็ดปีปะ
หกสิบเจ็ดปี
อ่าวีฉันยังไม่เกิด
วีรุ่น รุ่นพ่อรุ่นแม่เลยนะคะ
อุ๊ย จะเกิดได้ไง อันนี้เพิ่งยี่สิบเจ็ดปีเนาะ
รุ่นพ่อรุ่นแม่เลยนะคะ แล้วรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราก็คือสงวนลิขสิทธิ์เวอร์
อุ๊ย พ่อฉันยังไม่เกิด คุณเอ่อท่านพ่อฉันยังไม่เกิดเลยพ่อหกสิบเอ็ด
เหรอ
พี่ก็ยังไม่เกิดพี่ยี่สิบเจ็ด
อืม
โอ้โหน้องยิ่งแล้วใหญ่อะ
อย่าพูดถึง
<laughs> เนาะ
โอเค อะไรล่ะ
อืม โอเคอะไร
เดี๋ยวคิดก่อนแป๊บนึงสมองเบลอเลยเมื่อกี้
<laughs> สมองเบลอดราม่าเยอะมากเลย <laughs> แกมันจะทนได้ไหมล่ะมันจะทนได้ไหมสาววายกว่าจะ
เอ้ยพี่ อืม พี่เพียรบอกว่า ร้องไห้ฉ่ำ อาจจะเป็นคนเจ้าน้ำตาเนาะ
พี่ อืมโหโดนกีดกันขนาดนั้นเนาะใครจะมาหัวเราะ
อืมแล้ว แล้วแบบคือ ขัดขืนไม่ได้ด้วยอะต่อหน้าคุณแม่ในฉากที่แบบว่า
อ่า
เออแบบ
คุณแม่ใจสลาย คุณแม่อ่าหญิงหญิงอนินท์น่ะเออ
คุณหญิง เออคุณหญิงอนิน คุณหญิงนี่บอกว่ายังไงก็ไม่ได้ คุณปิ่นไม่เหมาะสมกับใครจะแต่งงานกับใครไม่ได้นอกจากอนินเอง
อื ม อุ้ยเราไม่เคยเห็นตัวละครนี้ที่เบกกี้เล่นที่แบบว่า
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฟังไม่ยอม
เออ ใช่ต่อหน้าแบบ
ฉันไม่สนอุ๊ย
ไม่ฉน คือต่อหน้าผู้ใหญ่เลยอะ
ฉันไม่สนเนาะ
คือต่อหน้าผู้ใหญ่แบบหลายคนอะเออโคตรเจ๋ง
อืม อืม
แล้วคือหญิงปิ่นเป็นแบบอ่อนน้อมหวานแบบไม่เป็นไร
เหมือนเขาสลับโพกันอะเนาะอืม
อืมแบบไม่เป็นไรจะแต่งกับคุณเกื้ออะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ค่อยเห็นพี่ฟีนในมุมนี้เหมือนกันนะแกแบบว่าน้องฟีนอะ
อืม
น้องฟีนแต่ก่อนก็จะเห็นลุคแบบ เอ้ยเราอะเคยดูแค่คุณสามอะเนาะมันก็จะติดลุคแบบว่า เออแบบนิ่งๆขมขุมแบบสุขุมสุขุมอะเนาะ แล้วพี่ฟีนมาแสดงแบบว่าโอ๊ย คุณ ปิ่นลืมอะไรโอ๊ยฉันสู่ฉันลืมหมดแล้วเมื่อกี้ <laughs> ฉันลืมคำพูดแต่ว่าฉันรู้อยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ฉันลืมคำพูดเมื่อกี้คุณปิ่นพูดอะไรอะแต่ว่าคุณปิ่นร้องไห้แต่งงานแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
อืม อืม
มีความสุขมั้งผู้ชายที่แต่งด้วยอ่ะ
มันบอกได้เลยเด้อ
ฉะนั้นแล้วเราต้องไปติดตามเนาะว่า อี พี หนึ่งจะเป็นเช่นไร
อุ้ย
จะแบบว่าเอ้ยเปิดมาร้องไห้เลยไหมหรือยังไงสงสารสาววายหน่อยก็ดีเนาะ
ใช่ อะไรอ่ะเขาบอกว่าจะเปิดวังแล้ววังอะไรสกุลราชกุลอะไรโอ้ย จำไม่ได้
ก็นี่แหละทุกคนสี่ทุ่มยี่เอ่อสิบห้าใช่ไหมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่แอร์ไอดอล ใช่ไหม
อืม
แอปแดงเนาะแอปโอ้เออว่ะ
ยูทูบ
YouTube อุ้ย
โอ้ยเอ็มแดง
ฉันก็ลืมว่าฉันอยู่ในแอปแดง
อยู่นี่ค่ะ
YouTube อ๋อช่อง Idol Factory นั่นเอง่
ใช
เนาะหรือจะมา React พร้อมกับพวกเราเนี่ยดู React เราเนี่ยพร้อมกันก็ได้อีกรอบหนึ่งเนาะ
มาวันอาทิตย์ใช่ไหมเออ
อืม
เราอาจจะได้ลงคลิป react ในวันจันทร์
จันทร์อ๋อแล้วก็จะดูแบบสดๆเหมือนกันเนาะ
อื ม ใช่
ก็นั่นแหละทุกคนฝากทุกคนไปติดตามแล้วก็ไป
โอ้
ไปเผชิญกับ อี พี หนึ่งว่าจะอุ้ยดราม่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเลยไหมเลยหรอแบบเปิดมาปึ้ง
เออ
อะไรอย่างงี้ไหม
ปึ้ง ยังไงอะไรอย่างงี้
แล้วก็มาคลายปมอย่างนี้ปะ
อื
อืมเป็นพีเรียดที่ดราม่านะจ๊ะเมื่อกี้โรแมนติกดราม่ามาเต็ม
ม ใช่
มีตลกไหม มี comedy ปะ
น่าจะมีตลกอยู่
อ๋อเห็นพี่น้ำเนาะ
นี่ไง เออปีก
อ่าปริก
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ปีกไหม
ปริกอ่าพี่ๆเขาเฉลยว่าปริกอ่ะเป็นเป็นคนของอนินแต่คุณปิ่นก็เติบโตมาด้วยในวังเหมือนกันอ่าก็นั่นแหละเขาเล่นกันเนาะ
เออ สนิทกัน อืมก็น่าจะฮาตรงเนี้ย ฮาตรงนี้เลย
พี่ฟรีนเบคกี้
เออ อุ้ยน่าดู
พี่น้ำ
น่าดู น่าดู
<coughs> ก็อาจจะทำให้เราแบบผ่อนคลายสมองอ่าพักจากช่วงดราม่าได้เนาะ
อืม ค่ะ
เมื่อเขาโคจรมาเล่นด้วยกัน
เออ คิดถึงอ่ะ หายไปนานเลยเนาะ
ใช่ทฤษฎีสีชมพูจบไปปีกว่าๆก็ยังไม่ได้เห็นอะไร
อืม แล้วก็มา
ยูเรนัส
เอออยู่นานภาพยนตร์ก็ยังไม่หายคิดถึงอยู่ดีเราอยากดูแบบยาวๆเนาะ
โอ้ยยูเรนัสก็อื ม อืม อยาก
ภาพยนตร์มันดูแป๊บเดียวก็จบแหละ
อืม
เออ ซีรีส์มันแบบต้องมีเวลารอคอย มันรู้สึกแบบต้องรออะ
มันมันรู้สึกว่าอุ๊ยเมื่อไหร่วันอาทิตย์ดูจบปุ๊บอุ๊ย
เออ วันไหนวันอาทิตย์
เมื่อไหร่วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
เออพรุ่งนี้วันอาทิตย์ได้ไหมอะไร เออ
เออเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี หลาย ที่หลากหลาย
ค่ะ
ที่เข้ามาดูเนาะ
ใช
เราจะส่มองไหลไปด้วยกันแล้วก็จะ ตายไปด้วยกันกับฉากดราม่าแล้วก็จะแบบ เผาไปด้วยกัน
เผาวัง
เผาไปเลยใครมาขัดขวางลูกฉันบุ้ย
เผาวังอีกแล้ว
เผาวังทำไมแล้วจะอยู่ไหนโอ้ ถ้าเผาวังแล้วอนินปิ่นจะอยู่ไหนทีเนี้ย
หนีค่ะ ไปอยู่เมืองนอก ไปอยู่อังกฤษ
พ่อแม่คุณตัดปัญหาแบบตัดปุ๊บเนี้ยเลยเนาะ
พ่อกับแม่ก็ไปอยู่อังกฤษ
เล่นหนึ่ง อี พี มั้งเผาวัง
<laughs> โอเคค่ะ
โอเค
ทุกคนก็วิเคราะห์เรื่อยเปื่อยไร้สาระกันไป
อืม
ก็ไม่เป็นไร
แล้วก็รอดู อี พี หนึ่ง
หนึ่งพรุ่งนี้แล้วอุ้ยตื่นเต้น
โอเค
โอเคค่ะทุกคน รอ React ปิ่นภักดิ์ The Series อี พี หนึ่ง กันพรุ่งนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย